สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้มาตามตัวเลขนำคุณพ่อกับคุณแม่ดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นถูกเลข 92 จ้ะ งวดนี้เพิ่นแล้วเพิ่นฝันดี ก็เลยจะมาตามต่อไปเป็นแนวทาง FC เนาะค่ะ ฝันว่าจังใดมื้อคืน คือจังว่าโชคหมานแต่งวดมื้อนึงนี่จ้า
ว่าฝันว่าได้จับกบสองตัว แต่ว่างวดเมื่อคืนนี่ฝันได้กบอีก ได้กบอีก
เนี่ยมีเก้าอยู่
คืนนี่ได้กบอีก ได้กบแต่ว่ามันได้หลายตัวเนาะ เอาใส่ถุงเสียก็เต็ม ใส่ถุงส่งก็เต็ม อ๋อ กบกระจกออกมา
ตามจริงเลขนี่ทะเบียนรถคันเก่าค่ะ มันสิเป็น 895
แต่ว่าพ่อได้ซื้อเลขไว้แล้ว
พ่อซื้อตัวใดไว้จ้า เว้าสู่ฟังหน่อยจ้า
ซื้อ 23 ล่าง พ่อซื้อ 23 ล่างไว้ เลขฝันได้กบกับเขียดนี่เต็มถุงเลยล่ะ ซื้อ 23 ไว้
โอ้ ฝันดีคักขนาดนั้นเนาะ
ซื้อ 23 ไว้ 20 ตัว พอซื้อมาเสี่ยงน่ะ ล่างนี่
ก็เลยฝันได้กบติพ่อ
ฝันว่าได้กบนี่ล่ะ ฝันว่าได้กบเนี่ย อยู่ถุงก็เต็ม อยู่ถุงเสียก็เต็ม
ซื้อไว้เด้อ
เออ เพราะว่ามันสิถืกแล้ว เพราะว่าจะ
หาซื้อไว้โลด เดี๋ยวมันสิเต็ม
ฝันไปซั่นล่ะ
ถ้าก่อน 92 มาล่าง
คือว่างวดบางหนึ่งแม่ก็หมานหลายบ่จ้า
อันงวดวันหนึ่งหันนั่นซับเลขบ่ถืก แต่ว่าเลขหันได้มา
ได้มาทั้งล่างทั้งบนเลยบ่แม่
ได้อัน 952
ล่ะ เขาทั้งล่างทั้งบน
เออ บ่ซับหกประตูแม่ ซื้อ 952 แล้วก็ซื้อ 5225 ส่ำนั้นนี่แหละ สองประตูนึงจ่งไว้มันออก
ถึงว่าซับหกประตูถึงทั้งบนทั้งล่างเลย
เอาแนวมาเขียนมาให้ FC อันเบิ่งแหน่ เลขทะเบียนป้ายใหม่พ่อนี่ล่ะ ติดตามเลย
แต่ว่าป้ายมันรถจอดอยู่เฮือนในพุ่น
จ้ะ เดี๋ยวจะให้ไปเป็นแนวทาง FC เนาะ พ่อได้ป้ายทะเบียนรถใหม่มา
เออ
งวดที่แล้วก็ออกหลาย ถืกหลายว่าซั่น
ได้ป้ายใหม่มามื้อ เลยได้มา ได้ป้ายหมู่บ้านนี่แหละ 9290
ได้ป้ายทะเบียนใหม่มาก็อันมาฝันว่าได้กบได้เขียดเต็มถุง แปลว่าถืกแล้วพ่อ แปลว่าเลขพ่อเข้าแล้วนั่น
แม่นบ่
เลขเข้าแล้วแม่
คืนนี่ก็ฝันว่าเขามามัด
ฝันว่า
บ่มัดเขาเด้ แต่ว่าเขาห้องกอดนะ ว้านะว่ากอดมาจังใดอะ
เออ มาขอโชคขอหมานนำพ่อเฮาเด้อ ผู้ดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ มื้อนี้มาก็สิได้โชคเมือคือกันละมื้อนี้
เลขซื้อมา
ทะเบียนเก่าหัน 8952
บ่เอาตัวเก่า
บ่แน่เด้ หาลางเทื่อมันก็ว่าออกตัวเก่าอีก
เอาตัวนี้ละ เอาตัวทะเบียนใหม่เนี่ย 92
92
92 แล้วก็ 90 ทะเบียนมัน ทะเบียนใหม่มา 90 นี่
แต่ว่าพอไปซื้อเลขมาแล้ว 223 บ่พ่อ
ซื้อ 23 ล่าง
ล่างนี่
23 นี่ล่างซื้อมาแล้ว ฝันนี่ ฝันได้กบเนี่ย
ฝันดีคักตัวนี้
เออ ฝันได้กบเต็มถุงส่งถุงเสื้อ
แต่ว่าพอเฮาได้ทะเบียนรถใหม่มา ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ ตัวนั้นทะเบียนรถใหม่ตัวนั้น
ฝันว่าได้กบเต็ม
เออ ได้กบมาเต็มถุงส่งถุงเสื้อนี่แหละกบ แต่มันบ่ออกตัวนี้ก็แม่นฝันว่ามันเจ้าตัวนี้
จ้า
มันออกวันอังคารแม่นเนาะ
จ้า
คือวันที่
วันอังคาร วันอังคาร
วันอังคารมันเฮง 3 เฮง 4 เลย
ถึงละ 23 ตัวละกัน
จ้า
ฝันว่าได้ก็ซื้อถืกนั่นล่ะ อันว่ามันได้ป้ายทะเบียนนี่
นี่ล่ะจ้ะ พ่อเพิ่นให้เด้อ เพิ่นไปอันได้ป้ายทะเบียนรถ ไปโอนรถเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ ก็เลยได้ป้ายเรียบร้อยเนาะจ้ะ
แล้วก็ไปเจิมพร้อมเมื่อวาน
แสดงว่าลูกมาถืกมื้อดินี่ <laughs> ป้าสิมีโชคนำแม่ก็พ่อเฮาคักๆ นี่ โอ้ คือดีใจสิเนาะบาด โชคมันหมานนำพ่อเฮาเด้อจ้ะ
ข้าได้โชคนำหมานนำผู้ อันผู้หมานนำมันพ่อเฮาได้ตลอดเด้อ พ่อเฮาคนโชค
พ่อกับแม่เฮาคนบุญจ้ะ เฮ็ดนำวัดนำวาตลอด ได้โชคตลอดจ้ะ งวดนี้ก็สิให้เอฟซีได้นำเด้อ 9290 จ้ะ
พ่อทายกเฮานี่ล่ะ
พ่อทายกเฮานี่ล่ะจ้ะ มาย่ำใดก็บ่พลาดจักเทื่อ ออกตลอด
พอได้เงินมาสร้างมาบูรณาวัดซอยกันเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยได้เด้อจ้ะ มื้อนี้พอดีมาวัดทิพย์ มาหา มาพ้อพ่อ มากับทายก
ทายกวัด
เพิ่นเลยเว้าเรื่องเพิ่นโชคหมานให้ฟังเนาะ ทั้งเพิ่นฝันดี เพิ่นได้ป้ายทะเบียนรถมาใหม่จ้ะ
จ้ะ
เพิ่นไปโอนรถ เพิ่นเลยได้ป้ายมาเรียบร้อยแล้ว 9290 ว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นไปซื้อมาแล้วเลข 23 นะ
แต่พอเพิ่นซื้อเลข 23 มาแล้วหลายแล้ว เพิ่นก็เลยมาฝันดีว่าได้กบ
ได้กบ
ได้กบ ได้เขียดเต็มกระเป๋าเสื้อ
เต็มถุงส่งถุงเสื้อ
ก็ โอ้ย บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่พ่อ
เลขเพิ่นเข้าแล้ว 23 นะ
นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งนำกันเนาะ เอฟซีเนาะ ก็ให้โชคให้หมานร่ำรวยนำพ่อเฮาเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มาตามให้แล้วเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ ให้โชคให้หมานนำพ่อกับแม่ดวงเฮงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ